บุรุษไปรษณีย์หื่นข่มขืนสุนัขน้อย ความสัมพันธ์ระหว่างสุนัขและบุรุษไปรษณีย์มักจะเป็นเพียงเรื่องน่ารักงุ้งงิ้งจนกระทั่งเรื่องราวเลยเถิดไปเป็นความสัมพันธ์ทางเพศแบบนี้ ไบรอัน แชปแมนวัย 21 ปี เป็นบุรุษไปรษณีย์ที่เมืองใกล้กับครุกสตัน MINNESOTA ตามเส้นทางที่เขาดูแล เขาโปรดปรานบ้านหลังหนึ่งเป็นพิเศษ เขาก็เลยมักจะไปส่งของที่โรงรถ แล้วก็ใช้เวลาช่วงหนึ่งกับเจ้าสุนัขสัตว์เลี้ยงของที่นี่ เจ้าของบ้านหลังนี้จะได้รับการแจ้งเตือนทางโทรศัพท์เมื่อมีคนเข้าไปยังเขตบ้านของเขา วันหนึ่ง เขาได้รับแจ้งและก็ทราบทันทีว่าผู้ที่เข้าไปน่ะจะต้องเป็นบุรุษไปรษณีย์แน่นอน แต่เมื่อเวลาผ่านไปนานนานจนผิดสังเกต คุณเจ้าของบ้านก็เลยแวะไปดูที่กล้องวงจรปิดว่าเกิดอะไรขึ้น และแล้วเขาก็ต้องไปเห็นภาพที่ไม่น่าจะต้องเห็น เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ เจ้าของบ้านรายนี้ได้แจ้งจับบุรุษไปรษณีย์หื่นในข้อหาทารุณกรรมสัตว์และมีความประพฤติที่ไม่สมควร ที่น่าสนใจไปกว่านี้ก็คือ บุรุษไปรษณีย์รายนี้เคยเขียนบทความสำหรับหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นในหัวข้อที่ว่า สัตว์มีบทบาทอย่างไรในชีวิตของเรา ใครจะไปคิดว่าจะรวมไปถึงบทบาททางเพศด้วย